คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตบางช่วงมันวนลูปอยู่ที่เดิม อยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือไม่มีแรงพอจะเปลี่ยนทีเดียว วันนี้เรามี สิบ นิสัยเล็กๆ ที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แต่เปลี่ยนชีวิตได้ใน สามสิบ วัน ถ้าคุณทำแค่วันละนิด แต่ทำสม่ำเสมอ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นแบบเงียบๆ มาค่ะ ลองฟังแล้วเลือกอย่างน้อยหนึ่งอย่าง ไปเริ่มทำพรุ่งนี้กันเลย สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังนะคะ คุณเชื่อไหมว่าบางครั้งชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้มาจากอะไรที่ใหญ่โตเลย แต่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำเป็นประจำ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาลองสร้างนิสัยเล็กๆ สิบ ข้อที่ทำต่อเนื่องแค่ สามสิบ วัน แล้วชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ นิสัยที่หนึ่ง ตื่นเช้ากว่าเดิมแค่ สามสิบ นาที เชื่อไหมคะ การตื่นเช้าแค่ครึ่งชั่วโมง อาจเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย ทำไมหรอ เพราะตอนเช้าคือช่วงเวลาที่สมองของเรายังไม่ถูกข้อมูลถล่ม คุณจะมีเวลาสำหรับตัวเองก่อนที่โลกจะเข้ามาแย่งความสนใจไป ลองใช้เวลานี้ไปทำอะไรก็ได้ที่คุณรัก อย่างเช่น เดินเล่นเงียบๆ อ่านหนังสือ เขียนบันทึก ฟังเพลง หรือเสียงธรรมชาติ จะทำให้คุณเริ่มวันด้วยพลัง ไม่ใช่ความเร่งรีบ นิสัยที่สอง เริ่มต้นวันด้วยความเงียบ ห้า นาที ลองคิดดูนะคะ ทุกวันนี้คุณตื่นมาแล้วทำอะไร หยิบมือถือ เช็คไลน์ เช็คเฟซ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมานั่งเงียบๆแค่ ห้า นาที ปิดตาหายใจลึกๆ ฟังเสียงลมหายใจ มันจะเหมือนกับการรีเซ็ตสมองค่ะ เพื่อให้เริ่มวันใหม่ด้วยสติ หลายคนที่ลองฝึกบอกว่าแค่ ห้า นาทีนี้ก็ทำให้ทั้งวันใจเย็นขึ้น และรู้จักสังเกตอารมณ์ตัวเองมากขึ้นค่ะ นิสัยที่สาม เขียนขอบคุณ สาม อย่างต่อวัน การขอบคุณไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่มันคือวิธีฝึกสมองให้มองเห็นสิ่งดีๆรอบตัว ทุกคืนก่อนนอนให้คุณเขียนค่ะว่า วันนี้ฉันรู้สึกขอบคุณอะไรบ้าง สาม อย่าง มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดามากๆ อย่างเช่น ขอบคุณที่ฝนไม่ตกตอนเลิกงาน ขอบคุณที่เพื่อนไม่ลืมวันเกิดฉัน ขอบคุณที่ได้กินข้าวกับแม่ เมื่อคุณเขียนแบบนี้ต่อเนื่อง สมองจะค่อยๆเปลี่ยนโฟกัสจากปัญหาไปสู่สิ่งที่ดี และจะทำให้คุณรู้สึกว่าโชคดีขึ้นทุกวันโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรในชีวิตเลย นิสัยที่สี่ งดโซเชียลหลังสามทุ่ม โซเชียลมีเดียดูเหมือนไม่อันตรายนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือตัวขโมยเวลานอน เวลาคุณดูมือถือ สมองจะโดนกระตุ้นตลอด ทำให้หลับยากและพักผ่อนไม่เพียงพอ เราแนะนำว่าลองตั้งกฎส่วนตัวว่าหลังสามทุ่มคือเวลาสงบ ปิดแจ้งเตือน วางมือถือให้ห่างจากเตียง เปลี่ยนมาอ่านหนังสือหรือเขียนไดอารี่ก่อนนอน คุณจะรู้เลยค่ะว่าหลับง่ายขึ้น ตื่นมาไม่เพลีย และมีพลังใช้ชีวิตในวันต่อไป นิสัยที่ห้า อ่านหนังสือวันละสิบหน้า หลายคนคิดว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แต่ความจริงก็คือเราไม่มีเวลาสำหรับสิ่งที่เราไม่ได้จัดการเวลาไว้ต่างหาก ลองหยิบหนังสือที่คุณอยากรู้จริงๆ มาไว้ข้างเตียง แล้วอ่านก่อนนอนวันละสิบหน้า สิบหน้าต่อวันก็เท่ากับ สามร้อย หน้าในเดือนเดียว และคุณอาจได้ไอเดียบางอย่างที่เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตเลยก็ได้ นิสัยที่หก ขยับร่างกายวันละยี่สิบนาที ร่างกายที่นิ่งนานๆจะทำให้สมองเฉาค่ะ อารมณ์ดิ่ง และระบบร่างกายเสื่อม คุณไม่ต้องออกกำลังกายหนักเลย ขอแค่ขยับให้สนุกวันละยี่สิบนาทีก็พอ ไอเดียง่ายๆอย่างเช่น เปิดเพลงเต้นในห้อง เดินเล่นรอบบ้าน โยคะเบาๆ ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ก็ได้ ถ้าทำด้วยความรู้สึกแอคทีฟ แค่คุณได้ขยับทุกวัน ชีวิตจะค่อยๆสดใสและเบาขึ้น นิสัยที่เจ็ด ดื่มน้ำหลังตื่นนอนทันทีหนึ่งแก้ว ตอนที่เรานอนหลับร่างกายเราจะสูญเสียน้ำโดยไม่รู้ตัวค่ะ การดื่มน้ำทันทีหลังตื่น ไม่เพียงแค่ช่วยให้สดชื่น แต่ยังช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ระบบขับถ่าย และปรับสมดุลภายใน วันนี้เราแนะนำว่าให้เตรียมน้ำไว้ข้างเตียงเลยค่ะ ตื่นมาปุ๊บดื่มทันที น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องดีที่สุดนะคะ หรือจะบีบมะนาวนิดๆก็ยิ่งดี นิสัยที่แปด พูดดีกับตัวเองทุกวัน คำพูดภายในใจเราส่งพลังมากนะ เพราะมันจะกลายเป็นความรู้สึก ความเชื่อ และพฤติกรรม ลองเปลี่ยนจากเราทำไม่ได้หรอก เป็นเรากำลังเรียนรู้อยู่ เปลี่ยนจากฉันดูแย่มาก เป็นฉันกำลังดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ทุกเช้าที่เราส่องกระจก ลองพูดประโยคดีๆกับตัวเองอย่างเช่น วันนี้เราจะทำให้ดีที่สุด หรือเรามีคุณค่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฟังดูง่ายใช่ไหมคะ แต่มันทรงพลังมากๆเลยนะ นิสัยที่เก้า ตั้งเป้าเล็กๆรายวัน เป้าหมายเล็กๆจะทำให้สมองรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นทุกวัน ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่วันละหนึ่งเป้าหมายก็พอ อย่างเช่น จะโทรหาคนในครอบครัว จะไม่เล่นมือถือในห้องน้ำ เมื่อทำสำเร็จทำให้เรารู้สึกภูมิใจ พอสะสมไปเรื่อยๆ เป้าหมายใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องที่ดูเป็นไปได้มากขึ้น และนิสัยที่สิบ ทำสิ่งดีๆให้คนอื่นแบบไม่หวังผล บางครั้งชีวิตคนเราก็ดีขึ้นได้ แค่เราทำให้คนอื่นยิ้มได้ คุณไม่ต้องมีเงินเยอะ แค่คุณส่งข้อความให้กำลังใจใครสักคน ยิ้มให้คนแปลกหน้า เก็บขยะเล็กๆที่อยู่ตรงหน้า แบ่งของกินให้กับเพื่อนร่วมงาน การให้เล็กๆเหล่านี้จะย้อนกลับมาเป็นพลังใจ และทำให้คุณรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อแค่ตัวเองเท่านั้น ทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ นิสัยเล็กๆนะคะ ที่ถ้าคุณลองเลือกมาทำสัก สามถึงห้า อย่างต่อเนื่องทุกวันใน สามสิบ วันต่อจากนี้ คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเลยค่ะ เพราะความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากอะไรใหญ่โต แต่มันเริ่มจากการรักตัวเองในแต่ละวัน และใส่ใจสิ่งเล็กๆนี่แหละค่ะ ขอเอาใจช่วยให้ทุกคนได้ชีวิตที่สงบขึ้น เก่งขึ้น และมีความสุขขึ้น ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ